สวัสดีครับ ไปโรงเรียนยังไงให้ปลอดภัยมาฟังอันนี้เราจะได้เข้าใจเดี๋ยวจะบอกเองจ้า อืมถ้าเราจะไปโรงเรียนยังไงให้ปลอดภัยต้องทำอะไรบ้างนะ อืม ดูแล้วอย่างแรกคือ แอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ไปนั่นเอง ชึบ ถ้าใครไม่สะดวกไม่เป็นไร เอาอันนี้ หนักมากเลยอันนี้น่าจะไม่เหมาะสมนะ ต้องใช้อันนี้ ไหนดูสิ ใส่ พอดี มือสะอาดแล้วแล้วอันนี้แหละใช้ได้ดีถูกต้อง อย่างต่อไปเราต้องทำอะไรเนาะ รู้แล้วใส่แมสหน้ากากอนามัยนั่นเอง อ๋ออันนี้น่าจะไม่เหมาะสมนะ อืมเพราะมันหลวมเกินไป ต้องเอาอันที่ ต้องใส่ให้พอดีกับหน้านะ ไหนดูสิ เอา โอเค แบบนี้แหละถูกต้อง พอดีกับหน้าเลย แบบนี้แหละใส่ไปโรงเรียนได้ อีกอย่างหนึ่งหายใจสะดวกด้วยนะ แล้วถ้าเราหิวน้ำเราจะทำยังไง ถ้าถอดแมสเดี๋ยวแมสก็หายละสินะ อืม หรือต้องใช้อันนี้ อ่านี่ไงสายคล้องแมส ใส่ถูกด้าน อืมถ้าจะกินน้ำถอด ว้าวไม่หายด้วยแต่ก่อนจะกินน้ำหาที่ไม่มีคนแออัดด้วยนะ เว้นระยะห่างหนึ่งเมตรถึงสองเมตรจ้า แล้วก็ สามารถเปิดขวดน้ำ กินน้ำได้เลย แล้วก็ใส่แมสกลับเร็วๆล่ะเผื่อมีเพื่อนมาหา แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจะไปโรงเรียนแล้วนะ จ้า สวัสดีครับแม่ไปเรียนก่อนนะครับ